สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่วัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรามาเดินดูบริเวณโดยรอบของวัดแห่งนี้กันค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งในจังหวัดอยุธยา ประวัติวัดไชยวัฒนารามนะคะ ได้สร้างขึ้นปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายแด่พระมารดา ดังนั้นวัดแห่งนี้จึงเป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์สืบต่อมา หลังจากนั้นทุกพระองค์ วัดแห่งนี้นะคะ ได้จำลองแบบมาจากปราสาทนครวัดค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนคงสังเกตว่าแบบสถาปัตยกรรมเหมือนนครวัดนะคะ พระอุโบสถสร้างอยู่ทางด้านหน้ากำแพงเมรุทิศเมรุลาย นอกระเบียงคด ปัจจุบันเหลือแต่ฐาน ข้างๆมีเจดีย์หย่อมมุมไม้สิบสอง มีกำแพงล้อมรอบ โบราณสถานสำคัญแห่งนี้ถึงสามชั้น และมีปางเจดีย์ขนาดย่อมอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งสร้างเพิ่มในภายหลัง เราได้รู้ประวัติของวัดไชยวัฒนารามมาแล้ว คราวนี้คงอยากรู้ว่าทำไมวันนี้ Mod พากินพาเที่ยวถึงมาที่วัดแห่งนี้ ถ้าทุกคนจำละครทีวีเรื่องหนึ่งได้ คงจำเรื่องบุพเพสันนิวาสได้นะคะ ที่แม่หญิงการะเกดชอบพูดถึงในละครเรื่องนี้บ่อยๆ คือวัดไชยวัฒนารามแห่งนี้เองค่ะ ในการมาวัดแห่งนี้นะคะ มดได้สังเกตเห็นนักท่องเที่ยวหลายๆคนได้ใส่ชุดไทยโบราณที่แม่หญิงการะเกดได้ใส่ในละครทีวีเรื่องนี้ค่ะ สวยๆงามๆกันทุกคนเลยนะคะ ทางอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาได้จัดกิจกรรมเชิญชวนคนไทยแต่งชุดไทยเที่ยววัดไชยวัฒนาราม รวมไปถึงวัดอื่นๆ ภายในอุทยานด้วย ดังนั้น Mod พากินพาเที่ยวจึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนร่วมแต่งกายชุดไทย และร่วมตามหาคุณพี่หมื่นด้วยกันค่ะ Mod พากินพาเที่ยวขอเสริมเรื่องปางประธานเมรุ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นและสามารถท่องเที่ยวได้อย่างมีความรู้ ปางประธานเมรุคืออาคารทรงยอดแหลมที่อยู่รายรอบระเบียงคดทั้งแปดทิศ ภายในคูหาจะประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย เอาไว้ที่เมรุทิศมุมละหนึ่งองค์ เมรุมุม เมรุละสององค์ ภายในคูหามีจิตรกรรมฝาผนังหลงเหลือร่องรอยอยู่เล็กน้อย รอบพระปรางค์ใหญ่ล้อมรอบไปด้วยระเบียงคดที่เดิมนั้นมีหลังคา ภายในระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ที่เคยลงรักปิดทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ เป็นเสมือนกำแพงเขตศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวระเบียงคดตรงทิศทั้งแปดสร้างพระเมรุทิศ เอาละค่ะ เมื่อเสริมความรู้กันจนเต็มที่แล้ว เรามาดูบริเวณโดยรอบและภายในของวัดแห่งนี้กันค่ะ วัดแห่งนี้จัดว่าเป็นวัดที่มีความสมบูรณ์นะคะ แม้ว่าพระพุทธรูปบางองค์นั้นจะมีการสึกกร่อนของกาลเวลา แต่ว่าก็ยังคงหลงเหลือนะคะ สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ให้เราได้เห็น จากที่เห็นนะคะ รูปนี้นะ ตรงนี้เลยนะ เขาเรียกว่าปางประธานจ้ะ ด้านในนะคะ เป็นบันไดขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไม่ให้ขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ค่ะ ที่สมัยก่อนนั้นจะมีปิดทองหลังพระ แต่ณปัจจุบันนะคะ จากที่มดสังเกตนะคะ พระพุทธรูปทุกองค์นะคะ จะเรียกว่าอะไรดีเศียรนะคะ จะไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะคะ ทุกรูปนะคะ ทุกรูปเลย เราไม่ทราบว่าเศียรของพระที่หายไปเนื่องจากอะไรนะคะ เพราะว่ามดก็ลองค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครรู้หรือว่าใครทราบนะคะ ถ้าไงก็บอกมดทีนะคะ เพราะว่ามดก็อยากทราบเหมือนกันว่าเพราะเหตุใดนะคะ วันที่มดไปเป็นวันเสาร์ ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าการมาเที่ยวในครั้งนี้ทุกคนก็ให้เกียรติสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะคะ ก็อยู่ในกิริยาสำรวม แล้วก็ไม่ได้เสียงดังจนเกินไป มีนักท่องเที่ยวต่างชาติพอสมควรค่ะ ที่มาถ่ายรูปแล้วก็มาชมประวัติศาสตร์ไทยนะคะ นะคะ อันนี้เป็นรอบนอกค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ ครั้งต่อไปเราจะไปที่วัดไหนหรือว่าไปที่ไหนก็เชิญชวนเพื่อนๆที่จะติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า